ใช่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 
เอ วันนี้หนูมาทำอะไรครับ
อืม
หนูมาโรงเรียนเหรอครับ หนูโรงเรียนอะไรครับ
น่าสบายเกิน
<laughs> โรงเรียนอะไร ฮะ หนูอยู่โรงเรียนอะไรครับ ยิน ยินอะไรนะ ยินดี เอ้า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 โรงเรียนอะไรวะ จำโรงเรียนตัวเองไม่ได้แล้ว
อืม
ยินดีวิทย์ เอาไปนั่งดีๆ แม่สัมภาษณ์ก่อน อยู่โรงเรียนอะไรครับ
หนึ่งเปิด
หนูอยู่ห้องคุณครูอะไรครับ
คูเปิด
ฮะ คุณครูอะไรครับ คุณครู เอคิดสิคิดสิ คิดสิคิด เอออย่าไปนั่งแมว คิดสิคิดสิคาฟูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า ลูมูตะ อะไรดีนะ มอคคาชิปริตยาคิดนาน หรือปลาทองโกปากซอยบ้าน ลาเต้ลาเต้อย่าทำปากเบี้ยวอย่างนั้น อือ ติดทำปากเบี้ยวแล้ว ไหน รถสีอะไรครับ
สีเหลือง
เหลือง เย็น
ยังยังหนูขี
yellow yellow สีเหลือง อันนี้คืออะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้า เขาเรียกอะไรครับ
สีฟ้าขี่
อืม
อืม
นมครับ
นมกระทินนน
นมของใครครับ
ของฟิล์ม
น้องฟิล์ม เด็กฟิล์มชื่อเด็กชายอะไรครับ ฮะ เอาเร็วๆกด ฟิล์มชื่อเด็กชายอะไรครับ ดูตามดิ เด็กชาย ฮะ พูดใหม่ สี สีวะ
บักก่อน
<laughs> ศิวกร
บักก่อน
ศิวกรครับ
แล้วก็บี
เอาทครับเหมือนทหารที่ลุงบอกดิ ทหารที่ลุงบอกทำไง สวัสดีครับ โอ้ ทหารทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดแถวตรง สวัสดีครับ นั่นแน่ <laughs> เยี่ยม ทำไง เยี่ยม โอเค
โอเค
นั่นแน่ bye bye ทำมินมินหัวใจนั่นแน่ เก่งมาก bye bye